อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญคอยคนอำนาจเจริญ
สวัสดีครับ กระผมนายกนกพล สาจันทร์ การมีส่วนร่วมของยุวชนประชาธิปไตย จะช่วยได้รับทั้งความรู้และทักษะที่มีความเกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการบริหารจัดการสังคม โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของประชาชน และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เมื่อตัวกับผมได้เรียนรู้และเข้าใจหลักการแล้วกระผมสามารถนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นได้หลายทาง ยกตัวอย่างเป้าหมายของผมคือการส่งเสริม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การจัดกิจกรรม และเวทีเสวนาเพื่อให้ชุมชนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น และร่วมกันตัดสินใจในเรื่องที่เป็นผลต่อชุมชน ส่งเสริมพัฒนาความรู้และทักษะของเยาวชน การจัดฝึกอบรมหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย และกระบวนการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน การนำหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสอย่างสร้างสรรค์ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายครับ ด้วยการนำความรู้และฝึกทักษะจากโครงการยุวชนประชาธิปไตย ถ้าตัวกับผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของยุวชนประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมจะขอนอบน้อม และมาปรับใช้ในท้องถิ่น จะสามารถทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และพัฒนาต่อไปอย่างมีคุณภาพได้ครับ